ไข่ยางมะตูมครับ ไข่ลวกครับ ก่อนอื่นนะครับทุกคน น้ำเปล่าครับ ตั้งไฟครับ ไข่ไก่เอามาล้างก่อนนะครับทุกคน เสร็จแล้วก็สองหม้อครับ ใส่เกลือลงไปครับ น้ำส้มสายชูครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับทุกคน ผมจะจับเวลาให้ทุกคนชมด้วยนะครับ นี่ครับ ผมจะตั้งหกนาทีนะครับทุกคน นี่ครับ เสร็จแล้วก็ยังไม่จับเวลานะครับทุกคน อันนี้ใส่ไข่ลงไปครับ พร้อมกันนะครับ อีกหม้อหนึ่งปิดไฟครับ อีกหม้อหนึ่งเปิดไฟไว้ครับ ตั้งเวลาหกนาทีครับ โอเคครับ ได้แล้วทุกคนหกนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาตักครับ หม้อแรกนี่จะเป็นไข่ยางมะตูมนะครับ ทุกคนที่เปิดไฟไว้นะครับ ส่วนที่ปิดไฟนะครับ คือไข่ลวกนะครับ ผมจะใส่ชามใบใหญ่นะครับ เพื่อให้เห็นอย่างชัดเจนครับ เสร็จแล้ว มาแช่น้ำให้เย็นครับ รอให้เย็นก่อนนะครับทุกคน อันนี้ไข่ยางมะตูมครับ ดูซิว่าไข่แดงจะเป็นยางมะตูมไหมครับทุกคน นี่ครับ ไข่ยางมะตูมครับ
นี่
ทั้งสองฟองนะครับทุกคนนั่นครับ
นี่ เอ็มยามาตูโอเค
มาดูไข่ลวกกันครับทุกคน ทำเหมือนกันแค่ปิดไฟนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน ผลออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ
อย่างนี้บอกปลาไข่โจ๊กเห็นไหมปอไม่บอกเห็นไหมล่ะ
ทั้งสองฟองครับเหมือนกันหมดนะครับทุกคน
เห็นไหม เชื่อหรือยัง
สวยกำลังสวย
ยอด